นาคตตอนนี้นุ่มโจรับตาลงแล้ว เห็นบ้านหลังงามๆหรอ ดูจะเป็นพ่อเหมือนพ่อพูดไหม ไม่รู้ล่ะว่ามาจากไหน โอ้ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะบ้านหลังนี้ก็คือน้องจะนอนอยู่ตรงนี้ นอนขุดลองงองแรงแงงอยู่นี่น้ำฉีกไอเดียนน้ำไก่น้ำกาอยู่ตรงนี้ โอ้เนาะคุณแม่เอ้ย บ้านองค์หญิงนี่นอนอยู่ตรงนี้
สถานที่จริงนะครับ
อืม
เนี่ยเสื้อผ้าในตะกร้ากันยังของเพิ่นกันยังอยู่
อืมโอ้ขนลุกว่ะ โมเมนต์โชนจากโชนนาฬิกาแล้วขนาดนี้ขนลุกอีนี้ บันนี้แดดฝนลมตกเอียงกับยุงสิล่ะ เอาเราเราแม่ก็พอนอนใส่อาสอุงนอนตรงนี้ตอนที่ยังไม่มีบ้านหลังนี้
นี่ครับ
อันนี้คือหม่องอุ๋งอิ๋งเลยครับ
มองยาฆ่านี่แหละครับ
จะมีสักกี่คนกันเชียวจะอยู่แบบนี้ได้
เวลาฝนตกบางทีมันก็มีหน่อยมีหยังมีหัวลงมา
โอ้ตะกี้เห็นเป็นห้องอ้อมอยู่นี่เป็นห้องอยู่นี่พอกับแม่นอนอยู่นี่เป็นแค่
ครับ มีแค่มีแค่อยู่ห่างพ่อกับแม่กับสินอนฟังนั่น
บอกเลยว่าบ้านมุงบ้านไผ่หญ้ามุงโดยไผ่หญ้า
ครับ
อื
เวลาฟ้าห้องฟ้าหยังก็มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างล่างก็
ม
ยามฟ้าฮ้องน้องย้านน้องก็แล่นไปหาแม่จั่งซี้
เออเล่นไปก่อนแม่คือยังลำเพื่อนนะสันฟ้าห้องนั่นก็เล่นเลยเสียงอย่างนี้เสียงฟ้าเสียงฝนเพิ่นก็เล่นไปก่อน อืม นี่พี่น้องครับเอ้าเด็กน้อยคนนี้เออสิบหกปีบ่ได้เรียนพร้อมเออน่าสนใจว่ะเพื่อเอาอนาคต แต่ว่าเฮานี่คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าคือต้องมาอยู่กับวงอยู่แล้วแต่ว่าสัญญาวงไม่ได้โดนสอบอยู่น้ำรถแห่ ก็เลยว่าอีหลาไปพ่อกันเด้ออยู่หลังเวทีเพราะว่าพอสิไปเพิ่นก็เอิ้นพ่อกันที่แรกพุ่นละ พอสิไปล่ำอยู่ศรีสะเกษจังพ่อกันมีนัดจังพ่อกันมือศรีสะเกษมาจากเมืองเลยห้าร้อยหกโล
ห้าร้อยหกโลแล้วตอนนั้น
ห้าร้อยหกกิโล ประมาณทุ่มสองทุ่มเกือบสองทุ่มเพิ่นจะไปหาอยู่หลังหันหลังหันก็เลยตามที่พี่น้องเห็นอยู่ใน เอ็ม วี เพลงหอบฝันมาหลังหันเกิดขึ้นจากชีวิตจริง นะครับอนาคตตอนนี้นุ่มโจรับตาลงแล้ว เห็นบ้านหลังงามๆแล้ว เห็นรถคันใหม่แล้ว ดูจะเป็นพ่อเหมือนพ่อพูดไหม ไม่รู้ล่ะว่ามาจากไหน
แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกับตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้ เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งนี่ให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสำไว้สิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะ